สวัสดีนักเรียนชั้นป สอง นะคะ วันนี้ครูโบมาสอนในวิชาภาษาไทยนะคะ แล้วก็มาประชาสัมพันธ์นะคะว่าวันนี้เป็นวันสำคัญของประเทศไทยนะคะ ก็คือวันภาษาไทยแห่งชาตินะคะ ให้นักเรียนทำกิจกรรมนะคะ ประกวดการคัดลายมือนะคะ บทกลอนที่อยู่ด้านบนนะคะ แล้วก็เขียนลงมาในด้านล่างนี้นะคะ แล้วก็เขียนตัวบรรจงเต็มบรรทัด เว้นบรรทัดให้คุณครูด้วยนะคะ แล้วก็เสร็จแล้วเขียนชื่อชั้นนะคะ แล้วก็ระบายสีตกแต่งให้สวยงามนะคะ ส่งคุณครูทางไลน์หรือช่องทางอื่นนะคะ เช่นคนที่ไม่มีไลน์นะคะ ให้มาส่งวันเปิดเทอมเลยก็ได้นะคะ ส่วนคนที่มีไลน์ก็ถ่ายรูปให้ชัดๆนะคะ แล้วก็ส่งมาที่ไลน์นะคะ ในไลน์กลุ่มนะคะ วันนี้คุณครูจะพานักเรียนอ่านนะคะ บทกลอนที่เรากำลังจะคัดกันนะคะ ให้นักเรียนอ่านตามคุณครูหลังจากที่คุณครูอ่านให้ฟังนะคะ หนึ่งรอบนะคะ ในโลกนี้มีอะไรเป็นไทยแท้ ในโลกนี้มีอะไรเป็นไทยแท้นะคะ ของไทยแน่นั้นหรือคือภาษา ของไทยแน่นั้นหรือคือภาษา ต่อไปนะคะ ทั้งคนมีคนจนแต่ต้นมา ทั้งคนมีคนจนแต่ต้นมา ต่อไปนะคะ ใช้ภาษาไทยทั่วทุกตัวคน ใช้ภาษาไทยทั่วทุกตัวคนนะคะ บทกลอนนี้เขาพูดถึงอะไรคะ ไม่ว่าจะเป็นคนมีคนจนนะคะ คนรวยหรือคนจนต่างก็นะคะ ใช้ภาษาเหมือนกันนะคะ ต่อไปให้นักเรียนนะคะ เป็นช่วงคะแนนพิเศษนะคะสำหรับคนที่ฟังคุณครูอยู่ตอนนี้นะคะ ให้นักเรียนอ่านนะคะ เขียนคัดลายมือเสร็จแล้วนักเรียนก็อ่านบทความนี้นะคะ ให้คุณครูนะคะ ถ่ายคลิปส่งลงในกลุ่มนะคะ เป็นคะแนนพิเศษสำหรับวิชาภาษาไทยครูโบนะคะสำหรับการอธิบายการบ้านก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ส่วนใครที่จะไปชมประวัติของวันภาษาไทยต่อนะคะ ก็รอดูนะคะ คุณครูจะพาไปชมนะคะ วันภาษาไทยแห่งชาตินะคะ ตรงกับวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมของทุกๆปีเลยนะคะ เด็กๆ ในสมัยก่อนนะคะ ในยุคสุโขทัยนะคะ มีบุคคลท่านหนึ่งนะคะ ได้ประดิษฐ์อักษรไทยสระ แล้วก็บันทึกลงในศิลาจารึกนะคะ แท่นหิน แกะสลักลงในแท่นหินนะคะ ให้เป็นหลักฐานทางโบราณคดีว่าเราได้มีการ ประดิษฐ์อักษร ให้ประชาชนได้ใช้นะคะในปัจจุบันนะคะ ก็คือท่านพ่อขุนรามคำแหงมหาราชนะคะพ่อขุนรามคำแหงมหาราช อย่างที่เราเคยเห็นในกิจกรรมวันภาษาไทยในปีก่อนๆนะคะก็จะเป็น รูปท่านนั่งอยู่บนแท่นนะคะแล้วก็เขียนกำลังจารึกอะไรอยู่นะคะแล้วก็มีแท่นศิลาด้านหลังนะคะ เขาเรียกว่าศิลาจารึกนะคะอันนี้เป็นแท่นหินที่เก็บรวบรวมข้อมูลในสมัยก่อนนะคะ ซึ่งมีอายุการใช้งานที่สามารถเก็บรักษาได้นานนะคะกว่าการเขียนลงบนกระดาษนะคะท่านเลยจารึกลงบนแผ่นหินนะคะเป็น หลักฐานสำคัญนะคะว่าประเทศไทยเคยมีการมีท่านได้ประดิษฐ์อักษรให้เราใช้นะคะในสมัยก่อน หน้าตาก็จะเป็นตัวยึกยึกยือยือแบบนี้นะคะเด็กๆยังไม่ถูกการพัฒนามาเหมือนในปัจจุบันนะคะ มาจากอักษรขอมอักษรมอญนะคะ แล้วก็ จากนั้นก็ในสมัยอยุธยานะคะขยับเข้ามาอีกนะคะภาษาไทยก็ได้ถูกพัฒนาเรื่อยๆนะคะ สมเด็จพระนารายณ์มหาราชเนี่ยสมัยนี้นะคะได้มีอีกท่านหนึ่งนะคะได้แต่งหนังสือสร้างหนังสือจินดามณีขึ้นมานะคะหนังสือจินดามณีก็คือ หนังสือที่ใช้เรียนเล่มแรกของประเทศไทยนะคะท่านนั้นก็คือสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพนะคะชื่อยาวนิดนึงนะคะเด็กๆเรียนรู้ไว้นะคะไม่เสียหาย หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะเป็นหนังสือสมัยก่อนนะคะ ก็ยังไม่มีเครื่องมือเครื่องไม้มากมายอะไรนะคะก็ เป็นหนังสือแบบนี้ให้คนสมัยก่อนใช้เรียนนะคะเขียนอ่าน ต่อมานะคะสมัยของภาษาไทยนะคะพัฒนามา สองสมัยนะคะสมัยแรกเลยก็คือสมัย ที่ภาษาไทยยังเป็นแบบไทยแท้นะคะเป็นภาษาไทยดั้งเดิมนะคะ ยังไม่มีภาษาของชาติอื่นมาปะปนมากนักนะคะเพราะยังไม่มี การเดินทางเข้ามาแลกเปลี่ยนสินค้าหรือยังไม่ค่อยมีคนเข้ามาในประเทศของเรานะคะ แล้วก็ยุคที่สองคือยุคที่ภาษาไทยที่เราใช้มาจนถึงปัจจุบันนะคะก็คือยุคภาษาไทยผสมนะคะ เป็นภาษาที่คนที่คนไทยในที่ต่างๆนะคะ ไปอยู่ที่อื่นแล้วก็ย้ายกลับเข้ามาในประเทศไทยนะคะก็นำภาษากลับมาด้วยหรือเป็นคนที่เข้ามาค้าขายทำการค้ากับประเทศไทยนะคะในสมัยก่อนก็ กลับ เอ่อเข้ามาค้าขายก็นำภาษามาวัฒนธรรมนำมาเผยแพร่ในประเทศไทยนะคะทำให้คนไทยเนี่ยเริ่มใช้ภาษาไทยผสมกับภาษาอื่นๆนะคะที่ได้เอ่อเข้ามาในประเทศไทยนะคะ จนถึงทุกวันนี้เลยคนไทยก็จะพูด ภาษาไทยปนกับภาษาอื่นๆนะคะวิธีสังเกตนะคะ คำไทยแท้เนี่ยข้อหนึ่งจะเป็นคำที่มีพยางค์เดียว มีกลุ่ม กลุ่มเดียว มีความหมายเลยในคำเดียวนะคะเข้าใจง่ายเขียนง่ายใช้ตัวสะกดง่ายๆนะคะ ตัวอย่างเช่นคำว่า คำว่าพ่อนะคะคำว่ามือ คำว่าช้าง ช้างคำว่าช้างชออางอช้างไม่โทช้างงองูอยู่ในแม่กงนะคะเป็นคำที่มีตัวสะกดอยู่ในแม่กงตรงตามมาตรานะคะ ต่อไปนะคะคำไทยเนี่ย จะไม่ค่อยมีคำควบกล้ำนะคะคำควบกล้ำก็คือคำที่เวลาเราอ่านนะคะสะกดพยัญชนะต้นมีตั้งแต่มากกว่าหนึ่งตัวนะคะเราเรียกว่าคำควบกล้ำเช่นคำว่ากรอาบกราบ นะคะกล อวยกลวยไม่โทกล้วยนะคะกวอาดอกวาดนะคะกวอาดอกวาดนะคะมีพยัญชนะต้นมากกว่าหนึ่งตัวเราเรียกว่าคำควบกล้ำนะคะ คำไทยเมื่อก่อนเนี่ยจะไม่ค่อยมีคำควบกล้ำ จะเขียนง่ายๆอ่านง่ายๆนะคะส่วนลักษณะที่เราเห็นชัดๆนะคะก็คือคำที่มาขยาย คำที่มาอธิบายจะอยู่ด้านหลังนะคะ เสมอนะคะเช่น เราจะพูดว่า บ้านหลังนี้มีขนาดใหญ่ใช่ไหมคะเราก็จะเอาคำว่าขนาดใหญ่ไว้ด้านหลัง เราจะไม่เอาคำว่าใหญ่ไปไว้คำหน้าคำว่าบ้านนะคะเช่น ใหญ่บ้านเนี่ยไม่มีนะคะคนไทยจะพูดว่าบ้านหลังใหญ่ นะคะคำอธิบายจะมาอยู่ด้านหลังนะคะเสมอ ต่อไป คำว่าพูดมากนะคะคำอธิบายจะมาอยู่ข้างหลังนะคะคนนี้เขาพูดพูดพูดแบบนี้พูดบ่อยพูดเยอะ นะคะเราจะไม่เอาคำว่ามากมาไว้ข้างหน้านะเช่นมากพูดแบบนี้นะคะคนไทยจะไม่สื่อสารกันแบบนี้ นะคะเราจะเอาคำอธิบายไว้ข้างหลังเสมอนะคะ ในภาษาไทยเนี่ยถ้าเราต้องการสร้างคำใหม่ เราจะใช้วิธีการเอาคำที่มีอยู่แล้วเนี่ยมาผสมเข้าด้วยกันจะเกิดเป็นคำใหม่ ไปดูตัวอย่างกันเลยค่ะ เช่นคำว่าแม่ไปรวมกับ คำว่าน้ำที่มีความหมายเป็นน้ำที่เราใช้กินนะคะจะได้คำว่าแม่น้ำเกิดคำใหม่ที่มีความหมายใหม่ที่ต่างไปจากเดิมนะคะ คำว่าโรง รวมกับคำว่าเรียน กลายเป็นความหมายใหม่คือโรงเรียนนะคะ ต่อไปนะคะ การเขียนเนี่ยในภาษาไทยสมัยก่อนภาษาไทยแท้นะคะจะสะกดตรงมาตรานะคะเช่นแม่กกมีพยัญชนะอะไรบ้างที่อยู่ในแม่กกคะนักเรียน เอ่อนักเรียนได้เรียนกันไปแล้วนะคะแม่กก เช่นขอไข่ขอควายคอคนคอระฆังเป็นต้นนะคะ อันนี้ ไม่แท้นะคะแต่ตัวที่เป็น มาตราตรงตามมาตราคือตัวอะไรคะที่อยู่ท้ายแม่กกกอโอกอกกตัวนี้นะคะ กอไก่นะคะเป็นตัวสะกดนะคะสมัยก่อนจะ สะกดตรงๆนะคะง่ายๆตรงตามมาตรานะคะ แม่กลก็จะใช้ตัวอะไรคะตัวหลังนี้นอนหนูสะกดไปเลยนะคะ ตัวอย่างเช่น คำว่านกอยู่ในแม่กกสะกดด้วยกอไก่นะคะตรงไปตรงมานะคะเขียนง่ายอ่านง่ายคำว่ากินกออินอกินนะคะ ต่อไปนะคะการเขียนจะไม่ใช้ตัวการันนะคะในภาษาไทยแท้นะคะ คำที่ อ่านนะคะสามารถอ่านออกเสียงได้ทุกพยางค์นะคะ การันคืออะไรการันก็คือตัวที่ตัวนี้นะคะคุณครูจะนำเมาส์ไปคลิกให้นักเรียนเห็นนะคะ คำตัวที่อยู่ด้านบนพยัญชนะนะคะ มีเอ่อเมื่อไปอยู่บนพยัญชนะตัวไหนตัวนั้นจะไม่ออกเสียงนะคะเช่นการันเราจะไม่ออกเสียงต่อเต่านะคะ อ่ะเอกลักษณ์ของภาษาไทยแท้อีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นภาษาที่มีเสียง คล้ายๆโน้ตดนตรีนะคะมีเสียงสูงเสียงต่ำนะคะเวลาเราผันวรรณยุกต์นะคะสังเกตกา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 นะคะเป็นเอ่อเป็นลำดับเสียงนะคะ จะใช้วรรณยุกต์กำกับนะคะ เสียงสามัญเสียงไม้เอกเสียงไม้โทเสียงไม้ตรีแล้วก็เสียงจัตวานะคะ ส่วนภาษาไทยในปัจจุบันนะคะมีลักษณะที่ต่างไปจากเดิมนะคะก็คือพัฒนามีคำหลายพยางค์เพิ่มขึ้นนะคะก็คือ จากคำสั้นๆนะคะ ก็คือจากคำสั้นๆเนี่ยก็จะเพิ่มคำให้ยาวขึ้นนะคะ มีคำควบกล้ำเยอะขึ้น นะคะ ตัวอย่างนะคะเช่น คำว่า เครื่องบินคอรอเอืองอเครื่องไม่เอกเครื่องนะคะบออีนอบินคำว่าสระน้ำนะคะ มีการสร้างคำใหม่โดยการนำมาสมาสสนธิกัน แล้วก็ ใช้ภาษาบาลีสันสกฤตแล้วก็มีการแผลงคำตามแบบเขมรอันนี้นักเรียนจะได้เรียนในระดับชั้นที่สูงขึ้นนะคะอันนี้ก็คือมีการสร้างคำใหม่จากคำในภาษาอื่นเข้ามานะคะง่ายๆเข้าใจง่ายๆนะคะ ตัวสะกดจะไม่ค่อยตรงตามมาตรานะคะ ในปัจจุบันก็คือเราจะนำตัวสะกดจากภาษาต่างๆมาใช้นะคะ เช่นแม่กลก็จะใช้ยอหญิง นอเนน รอเรือ รอลิง รอจุฬาสะกดแทนนอหนูนะคะ แม่กดก็จะใช้จอจาน ชอช้าง ดอชดา ตอประตัก ถอฐาน ตัวเหล่านี้นะคะ สะกดแทนดอเด็กนะคะ ตัวอย่างคำที่สะกดไม่ตรงตามมาตรานะคะ เช่น วานอน นักเรียนลองสะกดดูนะคะ วออาวา นออรอนอน เวลาสะกดเป็นอย่างนี้นะคะ แต่เวลาเขียนสระอจะถูกตัดทิ้งไปเนื่องจากรอเรือเป็นตัวสะกดนะคะ กระดาษนะคะ สะกดด้วยสอฤษีตัวแดงๆนะคะ ให้นักเรียนสังเกต ถ้าเกิดตรงตามมาตราจะใช้ตัวอะไรสะกดคะ ดอเด็กนะคะ ดออา ดอดาษ แต่อันนี้คือสะกดไม่ตรงตามมาตรานะคะ ก็คือใช้สอบฤษีสะกดนะคะ คำไทยก็จะถูกพัฒนาขึ้นขึ้นไปอีกนะคะ คำว่าอิดนะคะ ใช้ถอฐานนะคะ มีตัวการันเพิ่มขึ้นนะคะ ปัจจุบันเราจะใช้การันเยอะขึ้น สังเกตจากชื่อนักเรียนบางคนมีตัวการันด้วยนะคะ มาดูคำนะคะที่ใช้ตัวการัน เช่น ยักษ์ นะคะ เราออกเสียงคำว่ายักษ์ มีสอเสือสอฤาษีไหมคะ ไม่มีนะคะ เราออกเสียงมีสอฤาษีไหมคะ ไม่มีนะคะ เวลาการันอยู่ที่ตัวไหนตัวนั้นจะไม่มีเสียงนะคะ ยักษ์ ต่อไปโทรทัศน์ อ่ะ นอหนูการัน แต่ไม่มีเสียงนอหนูเลยใช่ไหมคะ ต่อไปรถยนต์ ใช้ตัวตอเต่าการันนะคะ แต่ไม่ต้องออกเสียงตอเต่านะคะ คำในปัจจุบันจะใช้การันมากขึ้นนะคะ เอ แล้วทำไมวันภาษาไทยต้องเป็นวันที่ ยี่สิบเก้า ด้วยล่ะ ทำไมจะต้องเป็นวันนี้นะคะ ที่ต้องเป็นวันนี้นะคะ ก็เพื่อนึกถึงเหตุการณ์ในวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมในปี สองพันห้าร้อยห้า โอ้โห หลายสิบปีมากแล้วนะคะ ที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าเนี่ย ทรง เอ่อ ไปได้ไปพูดเรื่องปัญหาการใช้คำในภาษาไทยนะคะ เอ่อ ที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะ ก็คือท่านได้ทรงไปพูดปัญหาการใช้คำในภาษาไทยในวันตรงกับวันนี้พอดีนะคะ ก็เลยให้จัดวันภาษาไทยในวันนี้พอดีนะคะ วัตถุประสงค์ของวันภาษาไทยนะคะ จัดขึ้นมาเพื่ออะไรนะคะ หนึ่ง เพื่อเพื่อเฉลิมพระเกียรติในหลวงรัชกาลที่เก้านะคะ ก็คือ เพื่อสรรเสริญท่านเป็นนักปราชญ์แล้วก็นักภาษาไทยนะคะ แล้วก็ระลึกใน พระคุณของพระองค์ที่ได้แสดงความห่วงใย แล้วก็ได้ให้แนวคิดต่างๆเกี่ยวกับการใช้ภาษาไทยกับประชาชนนะคะ แล้วก็เพื่อกระตุ้นนะคะให้คนไทยเกิดความ ตระหนักแล้วก็ เห็นคุณค่าของภาษาไทยนะคะร่วมกันส่งเสริมอนุรักษ์ภาษาไทยนะคะเป็นเอกลักษณ์และสมบัติชาติให้คงอยู่ต่อไปนะคะ สามนะคะ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการใช้ภาษาไทยนะคะในสถานศึกษาของเราก็จัดกิจกรรมวันภาษาไทยวันนี้นะคะโดยการให้นักเรียนอ่ะแข่งขันประกวดนะคะวาดภาพระบายสีหรือคัดลายมืออย่างนี้นะคะเพื่อส่งเสริมให้สถานศึกษานะคะได้ผลสัมฤทธิ์ที่ดียิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ เพื่อเปิดโอกาสให้หน่วยงานต่างๆได้สนับสนุนโรงเรียนนะคะได้ให้โรงเรียนได้ จัดกิจกรรมนะคะเพื่อเป็นการรักษา วันภาษาไทยแล้วก็กิจกรรมดีๆนะคะแล้วก็ให้นักเรียนได้เรียนรู้ภาษาไทยนะคะในรูปแบบต่างๆที่สนุกสนานแต่ว่าในปีนี้เป็นการเรียนรู้ที่บ้านนะคะเนื่องจากสถานการณ์โควิดนะคะจึงไม่ได้มีการจัด ที่โรงเรียนนะคะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับความสำคัญของวันภาษาไทยนะคะที่นักเรียนได้เรียนรู้ไปในคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมไปทำ คัดลายมือนะคะแล้วก็ระบายสีให้สวยงามนะคะ หลังจากที่นักเรียนทำใบงานเสร็จแล้วก็อย่าลืมอ่านข้อความนะคะที่อยู่ในใบ งานนะคะแล้วก็ส่งคลิปลงในกลุ่มนะคะเป็นคะแนนพิเศษสำหรับคนที่อยากได้คะแนนพิเศษนะคะสำหรับวันนี้คุณครูโบก็จะมามอบความรู้ให้นักเรียนเพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ